นี่เดินทางนี้นี่เดินทางนี้ เดินไปทางนี้ อาหันมา ว้าว อาหันมาดูคนสวย ว้าวไหน พาใครมาด้วยคะวันนี้
นี่นะคะ
วันนี้พาใครมาด้วยคะ
ไดโนเสาร์ค่ะ
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ชื่ออะไรคะ หืม วันนี้หนูจะไปไหน หนูจะไปไหนคะ จะไปซื้ออะไร จะไปซื้ออะไรหืม
ค่ะ
ซื้ออะไรคะ
สตรอเบอรี่ค่ะ
อ๋อ
ใช่ไหม บ้าน
สวัสดีค่ะคนสวย
เอา
สวัสดีค่ะ
ว่าอีกแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะพี่ฝนด้วยลูก ทำไมนะคะ น้องถามว่าไงนะคะ ไป
ไปหาหมูกวาง
หนูไปไหนลูก มาเร็วลงมาเร็วแม่มาแล้วเนี่ย เซนต้าให้อะไรมาคะ
ได้อะไรมาได้อะไรมาคะ
ไดโนเสาร์มาเหรอคะได้ไดโนเสาร์มาเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะ เดินดีๆนะคะ
มีของเล่นที่ตรงนู้นด้วย
ค่ะ
มีซีดูแป๊บนึง
อยากขโมยกลับ
ขโมยอะไรคะตุ๊กตาหรือเด็ก คน
กลับบ้านไหมลูก
ไปไหมคะ ไปไหมไปกับคุณป้า
แม่ตามให้ปลอดภัย
ช้าๆใจเย็นๆ น้ำปั่นไปอีกตึกหนึ่งลูก
ไหนอ่ะ
นู้นต้องข้ามฝั่ง ข้ามฝั่งไปอีกตึกหนึ่งค่ะ
นี่เขาฝากแอนนะ
อืม
มีย้อนอยู่เต็มๆด้วย นี่ไม่ทำนี้หรอกขอโทษตำรวจมา
มาจูงจูง
จึง
จูงค่ะ บันไดมันสูงค่ะ
นี่เขาไปไหนวะ ยิงกระเป๋าได้มั้ง
มัน สูงบันไดสูงบอกว่าบันไดสูง ข้ามน้ำอึ๊บหนึ่งสองสามเก้าเออรอก่อนลูกรอ รอรถก่อน รอ รอ อืม ไปค่ะ ข้ามได้แล้ว
สาวน้อย
เดินขึ้นไปเลย ระวังสะดุด
บีบีทำอะไรอ่ะ พี่ไปไหน
นู่นไงร้านน้ำปั่นเดินไปข้างหน้านั่นนะคะ
อยู่ที่ไหน อยู่ที่ข้างหลัง
อืม เลี้ยวซ้ายนะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เออ ไปขึ้นไปเลย ขึ้นไป ขึ้นไปบันไดดี
แม่จะอุ้มนะคะ
หนูเลยระวัง
มาทางไหนคะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ
ไหนล่ะน้ำปั่น
เป็นไง สุขภาพทานของอ่อนๆนะอย่าทานไอ้นี่นะ อย่าทานไอ้ อันนี้ โอ้โห ลูกค้าประจำ
<laughs>
เนี่ยลูกค้าประจำ ผมน่ารักแน่เนี่ย หนูจะเอาลูกกี่ลูกลูกวันนี้เอาเม็ดกี่อันลูก
วันนี้ใส่ชุดมาพร้อมเลย เหมือนน้ำปั่นเลย
อ๋อวันนี้ใส่ชุดสีแดงด้วยใช่ไหมเดี๋ยว เอานี่กี่เม็ดเอากี่เม็ดเดี๋ยวยายให้หนูเอากี่เม็ด
เอาใส่แก้วด้วยนะคะ
เอาเม็ดด้วยป้าเขาแถมให้ค่ะ
เอาใส่แก้วเอานี้
จ้า
ไปนะจะได้มี
ค่ะ อ้าว มาแล้วค่ะ
อะไรลูกทำไงลูก
ทำไงคะ โอ้ที่เล็กปล่อยเลยเหรอ
ทำไมวันนี้ปล่อยผมอ่ะ
เขาไม่ค่อยชอบให้มัด
วันนี้มีกระโปรงสวย
เอามาทีเล็กให้แม่ ชื่นใจไหม นี่ไหม
ยายไม่มีหลานเลย
<laughs>
ยายไม่มีหลานเลยดู โห